ค่ะ วันนี้จะมาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวน้องดานะคะ นี่เกาเหลา เกาเหลาเกาเหลา ใส่ผักเยอะไหม อ้วนกินเกาเหลาเหรอ
กินข้าวแล้วเหรอ
ใช่ เกาเหลา หมูหมดแล้ว
เลมอนนะคะเลมอน
เร็ว หมูหมดแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะเลมอนนะคะเลมอน
มีน้ำซุป ก๋วยเตี๋ยวหม้อก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ ก๋วยเตี๋ยวบ้านเรา มีคนกินยัง
เหลือกระดูกไว้ให้หนูด้วย
ฮะ
เหลือกระดูกไว้ให้หนูด้วย
ได้โอเค เส้นมัน ตอนนี้ก็จะทำเส้นหมี่เหลืองถ่ายยังลูก ฮะ ตอนนี้ก็จะทำเส้นหมี่เหลือง ทำให้น้องดา น้องเดียกิน
น้อยไปเปล่า
มี ฮะ
น้อยไปไหม
น้อยก็สองคนไง ไม่เอาผักกันใช่ไหม
ใช่
ลวกเลย
ไม่แต่นี่คือหนูหนึ่งคนนะ แต่ในนี้คือหนูหนึ่งคนนะ
เหรอเอาโอเค จะกินแบบไหน เราก็กิน เพิ่งจะกินมาแล้วก็มากินอีกไอ้อ้วนโอ้โหมันกินไก่คนเดียว ที่นู่นน่ะ แล้วมันก็ซื้อไก่ที่เราไปอบสมุนไพรด้วย มันบอกว่าพ่อหนูไม่เคยได้กินมานานแล้วไก่ เจ้าคนนั้นก็ขาย อะไรนะ
เอาพริกให้หน่อย
เอาพริกให้ใครพ่อ
ให้เข้า
เอาอ้วน
ค่ะนี่นะคะนี่นะคะ
เดี๋ยวแม่ว่ะ กินเปื้อนเสื้อหมดเลย จะเอานี่เหรอหนูจะเอาหมดเลยเหรอลูก
อ่า
อร่อย ต้มยัง ไอ้อ้วนนะ หนึ่งสองสามยัง แล้วก็ใส่กระเทียมเจียว ให้อ้วนอ้วนไม่เอาผัก น้องเดียก็ไม่เอาผัก กินอะไรกินไม่พากันเอาผัก
กินแบบนี้แหละ
กินไม่เอาผักมันก็ไม่อร่อยสิ
มันไม่อร่อยไง โอ้
รสดีไอ้ อะไรนะ
เออกูเป็นแบบนี้ ซอสภูเขาทอง
มันไม่ค่อยชอบลูกชิ้นลูกชิ้นแดง น้องเดียชอบลูกชิ้นอะไร
ชิ้นอะไร
ชิ้นแดง
ชิ้นหมู
ชิ้นหมู จะทำการ ใส่น้ำซุป
Is my
นี่ของอ้วนนะคะ นี่ของพี่เดีย สองช้อนพอเอากระดูกไหม
กระดูกแค่อันเดียวพอแล้ว
เลือด
มีเนื้อไหม ตีตี
เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเอาไปปรุง เดี๋ยวมาเอาช้อนไป นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวอ้วนกินเส้นอะไร
เส้น
เส้นหมี่ แซ่บมากเลยอร่อย ไม่ไรลูกชิ้น แซ่บหลาย ไม่ใส่ลูกชิ้นเลย เย็นนี้ก็กินอีก
ไม่คือเส้นหมี่เหลืองมาด้วยเหรอ หืม
อืม
เอาแม่
พ่อชอบกินเส้นหมี่เหลือง น้องดาชอบกินเส้นหมี่
แต่
เดียชอบกินเส้นเล็ก
แม่
เลยได้สามเส้นมาวันนี้
ดีไม่มีคนชอบกินเส้นใหญ่
หรือมีคนกินเส้นใหญ่ถ้ากินเส้นใหญ่ก็ซื้อต้องเส้นใหญ่มาด้วย ไม่กินเส้นอะไรก็ได้ เส้นเล็กเส้นหมี่ก็ได้ ทำกินเองอร่อย แซ่บหลาย
หนูว่าไม่ชอบหมี่ขาว
มีขาว
เส้นมันแข็งไม่ชอบ
หนูชอบ
ยกแค่ไหนยกแค่ไหนก็แข็งอ่ะ ก็มันยังแข็งอ่ะ
อ่ะก็หมี่ขาวมันก็แข็งอยู่แล้ว
ก็ไม่ชอบนะ
หนูใช้ตะเกียบเสียบ
<laughs> เส้นเรียบข้างไม่อ้วนฉัน แซ่บบอก
ขอน้ำหน่อย
มาเด้อใครอยากกิน มาได้ ต้องเหลือเยอะ
ก็มีเหลือเยอะไหม สีเหลือง หรือขาว
เหลือ
เส้นเล็ก
เหลือค่ะ แต่น้ำซุปอร่อยไหมพอกินได้ไหม เหมือนในร้านไหม เหมือนในร้านไหม
อร่อยพ่อแบบเนาะ
จะอิ่มแล้วกดไลค์กดแชร์กดสับกดตะไคร้ให้น้องดาด้วยนะคะน้องดากินเก่งอ่ะน้องดาปิดคลิปสิคะ เอา
อยากเคี้ยวอยู่
ยังเคี้ยวอยู่เหรอคะอ่ะปิดคลิปก่อนค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ